เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 27 ธันวาคม ในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะแปลกใจไม่น้อยหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับปาดหน้าคว้าตัวโคดี้กักโปแนวรุกตัวเก่งของ PSV Eindhoven ไปร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณ 37 ล้านปอนด์แล้วก็มารวม add-on แล้วนะครับก็อยู่ที่ราว 50 ล้านปอนด์ซึ่งภายหลังจากที่ทั้ง PSV Eindhoven และก็ลิเวอร์พูลต่างออกมาคอนเฟิร์มนะครับว่าดีลนี้นะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางฮาวเวิร์ดเนอร์สนักข่าวชื่อดังของ BBC นะครับก็ได้ออกมาเผยว่าโคดี้กักโปนั้นอยู่ใน list ที่ฝ่ายแมวมองของแมนยูไนเต็ดนะจับตามองมาเป็นระยะหนึ่งแล้วครับแต่ด้วยตำแหน่งการเล่นและศักยภาพในการเล่นกองหน้าตัวเป้าไม่ได้ตอบโจทย์เอริค เทนฮากมากเท่าไหร่ทำให้ทางสโมสรนะครับเกิดคำถามว่าจะเป็นคนที่เหมาะสมหรือไม่หากว่าต้องดึงตัวมาร่วมทีมครับเพราะว่าตำแหน่งของกักโปเองมันก็ก้ำกึ่งจริงๆว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดนะก็เล่นตำแหน่งนี้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโชมาคัสแรดฟอร์ดอองโตนี่มาซิยานอเลฮันโดกานาโชหรือว่าจะเป็นแอนโทนีอีลังกาด้วยครับทำให้ตอนนี้นะครับสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News นะได้ออกมามองว่าแนวโน้มการยืมตัวเจาเฟลิกซ์แนวรุกของแอตเลติโกมาดริดเข้ามาร่วมทีมก็น่าจะตอบโจทย์และเหมาะสมมากที่สุดณขณะนี้ครับเพราะว่าตัวเฟลิกซ์นะครับสามารถเล่นตำแหน่งกองหน้าระบบ False Nine ได้ซึ่งก็น่าจะเหมาะสมกับทีมตอนนี้และกับสถานการณ์ในการแย่งชิงตัวเจาเฟลิกซ์ณปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลได้ตัวกักโปไปแล้วก็น่าจะตัดไปแล้ว1ส่วนอาร์เซนอลนะครับก็เหมือนว่าจะไปทุ่มเอาตัวมิโคไลมูดริกปีกของชัคตาโดเนตมากกว่าเพราะว่าล่าสุดนะครับมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปแล้วด้วยทำให้ตอนนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าโอกาสที่เจ้าเฟลิกซ์จะได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงก็มีโอกาสสูงมากขึ้นตามไปด้วยนะครับเพราะว่าคู่แข่งนะเริ่มหมดไปแล้วส่วนเรื่องค่ายืมตัวเนี่ยก็อยู่ที่ราว 8 ล้านปอนด์ตามที่แอตมาดริดเรียกร้องนะครับบวกกับค่าเหนื่อยของนักเตะประมาณ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือว่ารวมๆแล้วก็ประมาณ 6.5 ล้านปอนด์ตลอดสัญญาการยืมตัว 6 เดือนนะครับซึ่งเมื่อรวมทั้งค่ายืมตัวและก็ค่าเหนื่อยแล้วจะอยู่ที่ราว 14.5 ล้านปอนด์ตลอดเวลา 6 เดือนและตัวเลขค่าใช้จ่ายดังกล่าวนี่ครับก็ใกล้เคียงกับค่าเหนื่อยของคริสเตียโนโรนัลโดที่หายไปพอดีด้วยครับอย่างไรก็ตามครับก็มีรายงานเพิ่มเติมจากทางไซมอนโจนส์นักข่าวของ Daily Mail นะครับที่ได้ออกมาระบุว่าแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดคนไหนก็ตามครับที่กำลังรอดูว่าสโมสรจะดึงตัวนักเตะหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ก็น่าจะต้องกินแห้วอย่างแน่นอนครับเพราะว่านโยบายของสโมสรตอนนี้ก็คือจะไม่มีการเสริมทัพในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับเนื่องจากว่าตระกูลเกลเซอร์น่ะกำลังเจรจาเรื่องการขายสโมสรอยู่นั่นเองครับเรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ The Atlantic ที่ได้ออกมาระบุว่าทางแมนยูไนเต็ดนะครับเปิดกว้างในการปล่อยตัวแบรนดอนวิลเลียมส์แบ็กซ้ายวัย22 ปีออกจากทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับโดยในรายของวิลเลียมส์นะครับทางเอริค เทนฮากมองว่าไม่ใช่คู่แข่งในการแย่งตัวจริงตำแหน่งแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวาในทัพปีศาจแดงและตัวเขาก็กลายเป็นส่วนเกินของทีมไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากที่ทางเทนฮากนะครับได้ออกมายอมรับว่าเขาต้องการกองหน้าตัวเป้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มครับนอกจากนี้ก็ยังได้ออกมาแสดงความมั่นใจนะครับว่ามาคัส แรชฟอร์ดน่าจะยิงถึงหลัก 20 ประตูได้ไม่ยากครับในซีซั่นนี้โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง Press Conference ก่อนเกมกับ Nottingham Forest ในค่ำคืนนี้ว่าสำหรับเรื่องกองหน้านะมันมีอยู่ 2 ทางกองหน้าคนใหม่อาจจะเป็นคนภายในสโมสรก็ได้ อย่างเช่นอเลฮันโด กานาโช แอนโทนี อิลังกา หรือแม้แต่ฟากุนโด เปเลสตี้ที่สร้างความประทับใจในฟุตบอลโลกที่ผ่านมา และก็ในเกมอุ่นเครื่องกับเอเวอร์ตันที่แข่งในสนามปิดเมื่อสัปดาห์ก่อนด้วยเช่นกัน แต่ก็ใช่นะ เรารู้ดีว่าเราเสียกองหน้าตัวเป้าคนหนึ่งไป เราก็ควรมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเพิ่ม แต่มันต้องเป็นนักเตะที่ถูกต้องด้วยแหละ เขาต้องเป็นนักเตะที่นำคุณภาพเข้ามาให้แก่ทีมของเรา ไม่ใช่แค่มาเพื่อเป็นสมาชิกอีกคนเท่านั้นนะ และคุณก็รู้ดีว่ามาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะมันสูงมากแค่ไหนด้วย ส่วนเรื่องการจบสกอร์ที่เรายิงได้แค่ 20 ประตูเท่านั้นในลีกซีซั่นนี้ เมื่อผมวิเคราะห์ดูจาก 14 เกมแรกแล้วรวมฟุตบอลยุโรปด้วยนะก็ 20 นัด เรามีปัญหามากมายในแนวรุกและในหลายๆครั้งด้วย ผมไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะเลือกนักเตะด้วยซ้ำนะ นักเตะหลายคนไม่ฟิตเต็ม 100% แต่เราก็ต้องเข็นพวกเขาลงสนาม นั่นคือปัญหาของเราในช่วง 20 เกมแรกของซีซั่นนี้ ผมคิดว่าถ้าเราได้นักเตะกลับมาพร้อมมากขึ้น เราก็น่าจะมีแนวรุกที่ดีมากขึ้นกว่านี้นะ และก็น่าจะยิงประตูได้มากขึ้นกว่านี้ด้วย ส่วนเรื่องปัญหาการยิงประตูที่เรายิงได้ไม่ค่อยเยอะนะผมก็มองว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ดีส่วนหนึ่งเลยนะ ที่แม้ว่าเราจะยิงประตูได้ไม่เยอะก็ตาม แต่เราก็ยังอยู่ที่ 5 ของตารางคะแนน ถึงอย่างนั้นเราก็รู้ดีว่าต้องยิงให้เยอะมากกว่านี้ แต่ผมก็ต้องการเห็นลูกทีมนะพัฒนาขึ้นในส่วนอื่นด้วยเช่นกัน เราต้องเฉียบคมมากกว่านี้ โดยปกติแล้วคุณจะกังวลเมื่อทีมของคุณสร้างโอกาสไม่ได้ แต่ทีมของผมนะสร้างโอกาสได้ตลอดนะ ผมจึงพอใจอยู่ แต่มันก็ชัดเจนนะว่าเราต้องยิงให้ได้มากขึ้นกว่านี้ ส่วนมาคัส แรชฟอร์ดนะผมไม่อยากจะไปปักหมุดไว้เรื่องตัวเลขการยิงประตูของเขานะ แต่ผมก็บอกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่า เขาเป็นนักเตะที่สามารถยิงได้ถึงหลัก 20 ประตูในพรีเมียร์ลีกได้เลยล่ะ ผมมั่นใจในเรื่องนั้นนะ แม้ว่าตอนนี้เขาจะยิงได้แค่ 4 ประตูก็ตาม แต่เขายิงในรายการอื่นๆได้หลายประตูเลยล่ะ และในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเขาก็ยิงได้ถึง 3 ประตูด้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขามีศักยภาพมากพอที่จะยิงประตูเหล่านั้นในพรีเมียร์ลีกได้ด้วยเช่นกัน เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเจสซี่ลินการ์ดที่ได้ออกมายอมรับว่าตัวเขาเองก็ยังสงสัยครับว่าทำไมตัวเขาน่ะจึงไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามในซีซั่นสุดท้ายกับแมนยูไนเต็ดถึงแม้ว่าตัวเขาน่ะจะซ้อมหนักมากแค่ไหนก็ตามครับเดี๋ยวเจสซี่ลินการ์ดนะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทางเดอะเทเลกราฟว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมตัวเองไม่ค่อยได้ลงสนามนะ ผมไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร ไม่ว่าเพราะการเมืองหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ผมยังไม่ได้รับคำตอบจนถึงวันนี้เลยนะ ผมไม่แม้แต่จะถาม ผมอยากให้ใครสักคนที่อยู่ตรงนั้นกับผมอย่างยาวนาน มาบอกกับผมด้วยความเคารพว่า นี่คือเหตุผลที่นายไม่ได้ลงเล่น แต่ผมก็ไม่เคยได้รับมันหรอก มันคือคำสัญญาที่หลอกลวงอย่างมาก ผมซ้อมหนักและก็ทำได้ดีด้วยนะ ผมพร้อมที่จะลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดตลอดเวลา เมื่อคุณซ้อมอย่างหนัก แต่ไม่ได้ลงเล่น มันก็ทำให้ท้อแท้มากๆเลยล่ะในปีสุดท้าย ผมพยายามซ้อมอย่างหนักและก็ไม่มีหยุดหย่อนเลยนะเมื่อปีก่อน เพราะผมรู้ว่าผมจะได้ย้ายแบบฟรีๆ ผมไม่ใช่ผู้ที่จะทำหน้าบึ้งตึง ผมมักจะเป็นคนที่ร่าเริงและสร้างบรรยากาศดีๆในห้องแต่งตัวเป็นประจำ ผมทุ่มเทกับการซ้อมและงานของตัวเองอยู่เสมอ เมื่อได้ลงสนามผมก็จะพยายามทำสุดความสามารถนั่นแหละ แต่ถ้าว่าปีสุดท้ายเนี่ยมันยากลำบากมากจริงๆ เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้กับคาดการณ์ line up ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูไนเต็ดในเกมค่ำคืนนี้กับฟอเรสต์เวลาตี 3ตรงนะครับด้วยการคาดการณ์มาจากซามูเอล ลัคเฮิร์สต์หัวหน้ากองบรรณาธิการของนิตยสารแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นประจำเมืองแมนเชสเตอร์นะครับกับแผน 4-3-3 ในทวารนะครับเป็นดาบิด เดเคอา สี่กองหลังนะครับมีดิโอโก ดาโล วิกตอร์ ลินเดเลฟ ราฟาเอล วาราน และก็ลุคชอสามมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับมีคาเซมิโร่ คริสเตียน เอริกเซน และก็บรูโน่ ฟ r นันเดส ส่วน 3 ตัวรุกนะครับก็จะมีอันโตนี่ มาคัส แรดฟอร์ด และก็อองโตนี่ มาเซียานครับ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม